มี ข่าวหนึ่งในจีนนะ ที่ประชาชนเขา เรียกร้องให้ ยกเลิกโทษ <coughs> ประหาร <coughs> ประชาชนชาวจีนเขา เรียกร้องให้ยกเลิกโทษประหาร ของนายคนหนึ่งนะ ที่ว่ายกเลิกนี่ก็ เพราะว่า นายคนนี้เนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม เรื่องก็มีอยู่ว่า นายคนที่ถูกโทษเนี่ย ไปฆ่า ครอบครัวหนึ่ง 3 คน ก็คือเป็น พี่ชายคนกลางพี่ชายคนโตแล้วก็พ่อ สองตระกูลนี่ อยู่บ้านใกล้กัน นะ ย้อนไป22 ปี ที่แล้วเนี่ย คนในครอบครัวที่นายคนนี้ไปฆ่าเนี่ย เขาได้ฆ่าแม่ของ นายชิงนี่ก่อน นะในตระกูลชิงนี่ก่อน ในภาพเด็ก นะฆ่าโดยใช้ ไม้เบสบอลตี นะ เด็กชายชิงตอนนั้นอายุ10 กว่าขวบนะ น่าจะ13 ขวบ ภาพที่เห็นก็คือการออกมา กอด แม่ ที่ถูก ทำร้ายจนเสียชีวิต ในที่แทนที่ตระกูลนี้จะมีการ ออกมาขอโทษอะไรกันเนี่ย ก็ปรากฏว่า ให้คนที่ อายุน้อยที่สุด ในตระกูลนั้นก็คือจะมี น้องชายคนเล็ก มารับโทษแทน เพราะว่าเป็นเยาวชน ได้รับโทษจำคุกไม่กี่ปี แล้วก็ถูกปรับเป็นเงินแค่ 50,000 หยวนในตอนนั้นนะ ชีวิตของ นายชิงนี่ก็ ผูกใจเจ็บนะเก็บใจช้ำนะ ชีวิตก็เที่ยวเตะทะเลถลายทั้งๆที่เป็นคนที่เรียนดีมาก ก็ไปสมัครเข้าเป็นทหาร แล้วก็ เจ้านายเขารักนะ เพราะว่าตอนฝึกนี่ตั้งใจฝึกมาก เพราะว่า อยากจะเรียนรู้วิธีการต่างๆได้กลับมาแก้แค้น ชีวิตก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรนะ รับราชการทหารอยู่ไม่กี่ปีก็ลาออกไป พอลาออกก็ไปทำงานที่อาร์เจนตินา ที่ต่างประเทศ พอไปอยู่ต่างประเทศนั้นก็ มี แต่งงานนะก็อยู่กินกัน แต่ก็ไม่ได้คิดจะมีลูกอะไรเนี่ยเพราะว่า ชีวิตนี่เหมือนกับมันตายด้านไปแล้วนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีโจรมาปล้น ทุกคนต่างก็ตระหนกตกใจอะไรเงี้ย แต่ว่านายชิงนี่ รู้สึกเฉยๆนะ เพราะว่าไม่ได้อะไรกับชีวิตแล้ว ชีวิตก็อยู่ไปเหมือนกับเป็นซอมบี้เดินได้นี่แหละนะ ขาดจิตวิญญาณ แต่ก็ยังคิดหวนถึงเรื่องราวนี้อยู่ ที่ไปทำงานต่างประเทศก็เพราะว่าไม่อยากที่จะคิดถึงเรื่องราวนี้ จนมันมีเหตุให้ต้องกลับมา พอกลับมานี่ <coughs> พ่อที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ เห็นว่าลูกอายุตั้ง35แล้วก็สร้างเรือนหอให้ สร้างบ้านให้ อยากจะให้มีครอบครัว นะซึ่งนายชิงนี่ก็ หารู้ไหมว่านายชิงนี่ก็ได้แต่งงานได้มีครอบครัวแล้วแหละในอาร์เจนตินานะ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องอยู่กันเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าจิตใจนั้นก็ยังหวนถึงเหตุการณ์นั้นอยู่ เสมอเสมอ นั้นสองตระกูลนี่บ้านอยู่ติดกัน บ้านของตระกูลที่ทำร้ายครอบครัวเขานั้นนี่ก็ เป็น มีความร่ำรวยนะ บ้านนี่หลังใหญ่กับหลังเล็กนี่กัน ต่างกันฟ้ากับเหวเลย นะ ดังนั้นนี่ พอกลับมานี่นายชิงนี่ก็คิดละนะ ประจวบเหมาะกับช่วง Chinese New Year ที่ผ่านมา นายชิงนี่ก็ วางแผน เพราะว่ามันจะมีการขึ้นไปกราบไหว้บรรพบุรุษนะ กราบไหว้บรรพบุรุษบนเขา ซึ่งพี่ชายคน โตกับคนกลางเนี่ยก็ขึ้นไปด้วย พอไปแล้วเนี่ยก็แกก็คิดอยู่นะเตรียมมีดเตรียมอะไรไป ไปก็คิดอยู่ก็ยังไม่กล้าตัดสินใจอะไร นะพอไปแล้วเนี่ยก็ ระลึกถึงภาพที่ตัวเองอายุ13ขวบ นอนกอดศพแม่อยู่ พอคิดลงปลงใจได้แล้วก็ไป ทำร้ายไปฆ่า คนที่ฆ่าแม่ตัวเองนั่นแหละก็คือ พี่ชายคนกลางกับคนโต แล้วก็ลงมาก็กลับมาบ้าน ก็เดินเข้าไปในบ้านของคู่กรณี ก็ไปฆ่าพ่ออีก รวมเป็น3 คน ส่วนน้องชาย ภรรยา พี่ชายคนโตคนเล็กคนกลางนี่ นายชิงนี่ไม่ได้สนใจเลย ญาติคนอื่นนี่ไม่ได้สนใจไม่ได้ทำร้ายทำลายเลย เขาก็หมายมั่นตั้งแต่3 คนนี้เท่านั้น พอได้ลงมือเสร็จแล้วนี่ปรากฏว่า เขาก็ไป เที่ยวอยู่สัก 2-3 วัน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ของจีนเขา แล้วก็เข้าไปมอบตัว นะ ที่ไปเที่ยว 3-4 วันนี่ก็เพราะว่าอยากจะอยู่กับครอบครัวนั่นแหละ จะอยู่กับพ่อ เป็นวาระช่วงสุดท้ายของชีวิตเขา พอศาลที่จีนเขาตัดสินเขาก็ตัดสินโทษประหารนะ เพราะว่าเป็นการฆ่าที่ไตร่ตรองวางแผนไว้ก่อน นะมีโทษมาก แต่ที่สังคมชาวจีนเขาลุกฮือกันนี่ก็เพราะว่าการที่รัฐไปประหารนี่มันสมควรแล้วหรือ มันก็ไม่ใช่เป็นการที่ต้องแก้แค้น หรือ ทั้งๆที่เขาก็ทำในสิ่งที่ เป็นการแก้แค้นเหมือนกัน การที่รัฐตัดสินประหารนี่ก็ไม่ต่างกันกับอะไรที่เขาทำเลยอย่างนี้ ก็เกิดการเรียกร้องขึ้นมานะ ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้นี่ เรา ถ้ามันเกิดในชีวิตเราเราก็คงรู้สึกเศร้าน่าดูนะ ถ้าเราไม่เจอด้วยตัวเองเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะ เข้าถึงความทุกข์นี้ได้ นั่นแสดงว่าในช่วง 22 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนายเชียงนี่ก็จะเก็บแต่ความ แค้นไว้ในใจตลอด แม้จะพยายามที่จะหลีกเว้นเล้นหนีออกไป แต่ก็ไม่สามารถที่จะลบภาพของความทรงจำ อันโหดร้ายนี้ไปได้ ซึ่งก็เข้าใจได้นะ ในภาพเด็กที่กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อนั้น สูญเสียกับบุคคลนั้นเป็นที่รักไป เขาบอกว่าเหมือนกับชีวิตของเขานี่มันได้ตายไปแล้วนะ ตั้งแต่ 22 ปีที่แล้ว นายชิงคนเดิมได้ตายไปแล้วนะ ก็เหลือแต่ความ อาฆาตมาตร้ายเนี่ยความเจ็บช้ำน้ำใจนี่แหละที่มัน คอยย้ำคิดย้ำทำอยู่นี่ ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้นี่มัน เกิดขึ้นได้นะกับทุกคนที่ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้นะไม่ได้ทำความเข้าใจกับมัน อันนั้นเรื่องของชีวิตนี่มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากถ้าเราไม่เข้าใจ นะซึ่งผลของการเรียกร้องไม่รู้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ถามว่ามีใครผิดใครถูกนะ มันเป็นเรื่องของอะไร มันเป็นเรื่องของ เหตุแล้วก็ปัจจัย เรื่องของผลกับเรื่องของวิบากนั่นแหละ เรื่องของกรรมเรื่องของการกระทำทั้งนั้นนะ มันอีลุงตุงนางไปหมดเลยแหละถ้าเรา ไม่รู้จักแก้ไขมัน กฎหมายมันก็วางหลักของมันไว้อยู่แล้วนะ เรื่องแต่ว่ากฎที่มันยุติธรรมที่สุดก็คือเรื่องของกฎของกรรมนี่แหละ ซึ่งถ้านายชิงไม่ไป เหตุก่อเหตุดังว่านี่ มันก็ คงไปตามผลของกรรมมัน ซึ่งก็ไม่รู้อีกแล้วว่าก่อนหน้านั้นน่ะ แม่ของนายชิงนี่ ทำอะไรมาบ้างนี่นะ อันนี้คือ เรามองแต่เปลือกภายนอก มองแต่เหตุระยะสั้นๆนะแต่ว่าเราไม่ได้มอง ระยะ เวลา อันยาวนานของสังสารวัฏนะ ซึ่งก็เข้าใจได้แหละ ถ้า ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้สดับนี่ มันก็คงจะเป็นอย่างนั้น ซึ่ง พูดให้ฟังนี่ ก็คือว่าบางที พวกเรานี่เป็นเหมือนกับนายชิงนี่ไหม นะ เป็นเหมือนกับคนคนนี้ไหม เป็นตอนไหนเป็นตอนที่เราเจอประสบพบกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเรา เวลาที่เราโดนเขาด่าเขาว่าเวลาที่โดนกลั่นแกล้ง เวลาที่เราเจ็บป่วย เรามีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ เราถูกแย่งคนรักไป ถูก ด่าว่าต่างๆถูกให้สูญเสียความมั่นใจ ไม่มีจุดยืนไม่มีที่ยืนในการทำงานอะไรอย่างเนี้ย คือมันเกิดจาก ตัณหามานะทิฏฐิแหละ อันนี้เป็นเหตุของมัน ซึ่งถ้าเราไม่รู้เหตุของมันเราก็จะเป็นเหมือนกับ นายคนนี้แหละ คือเราไปแก้ที่ปลายเหตุไปแก้ที่ ขั้นแค่ตามองเห็นที่เราได้รับรู้สึกถึงความกระทบนั้น แต่ว่าเราไม่ได้ไปแก้ขั้นเลยตามองเห็น เพราะว่าสติปัญญาของเรามันไม่เพียงพอ ในการที่จะเข้าไปรู้ถึงเหตุถึงผลสิ่งเหล่านั้น เหมือนกับครั้งพุทธกาลก็เหมือนกันนั่นแหละ นะอย่างองคุลิมาลอย่างนี้ ทำไมท่านต้องไปฆ่าคนต้องเป็น พันๆคน ดูแล้วมันไม่ค่อยยุติธรรม กับคนที่ถูกฆ่าถูกทำลายเลย ทำไมต้องไปฆ่าคนบริสุทธิ์ด้วยใช่ไหม แต่หารู้ไหมว่าคนทั้ง พัน คนที่ ถูกองคุริมานทำร้ายฆ่าหักหานไปนี่ เมื่อครั้งก่อนนี่ ทั้งหมดนั้นก็เคยได้ ทำอย่างนี้กับองคุริมานเช่นเดียวกัน กับนายอหิงสกะนี่นะ นั้นเราจะมองแค่เพียงผิวเผินนี่มันก็จะไม่เห็นเหตุของมัน และทุกคนนี่มีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทนะ อันนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะไปแก้ไขปัญหาอะไรยังไง แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะ เห็นใจเรายังไง เข้าใจใจเรายังไง เวลาที่มีใครมาเบียดเบียนเราเวลาที่เราเจ็บป่วยก็ตามอย่างนี้นะ เราจะวางใจยังไง จะยอมรับมันยังไง มันไม่ใช่ว่าเราต้องไปแก้แค้นไป ทำอะไรขึ้นมา ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา อันนี้มันเป็นชีวิตเรามันเป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้นะ ดังนั้นเราก็จะก่อเวรก่อกรรม กันไปอย่างนี้แหละ ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ซึ่งครอบครัวของ ลูกหลานของตระกูลที่นายชิงไปทำร้ายไปฆ่าเขาก็ต้องโกรธเขาก็ต้องกลับมาแก้แค้นอีกอย่างนี้ มันก็ไม่จบกันสักทีหรอกนะ อันนั้นมันอยู่ที่ความเข้าใจของคนเราเนี่ยแหละ และการดำเนินชีวิตนี่บางทีเราฟังเรื่องราวตัวอย่างชีวิตของคนเหล่านี้แล้วนี่ เราก็มองมาดูตัวเองนะ แต่บางทีเราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ ในเวลาที่ มีอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้นี่เราก็ไม่สามารถที่จะระงับเหตุนั้นได้ นั้นปัญหาบางอย่างมันต้อง แก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ว่าปัญหาบางอย่างนี่มันแก้ไขอะไรไม่ได้การแก้ไขปัญหา ก็คือการไม่แก้ปัญหา นะ ยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งบางที ก็ได้แค่ยอมรับแล้วก็ พัฒนากายวาจาใจของเราเนี่ยไม่ให้มันไป กระทำซ้ำเพิ่ม ทำอะไรเพิ่ม นั้นการเบียดเบียนตัวเองการเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยมันก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลทั้งนั้นแหละ ส่งผลไม่ดีกับตัวเองส่งผลไม่ดีกับคนอื่น บางทีอำนาจความอยากเพียงชั่วครั้งชั่วคราวก็ ทำให้เรากระทำผิดคิดชั่วลงไปได้ อำนาจความโกรธ เพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ย มันก็สามารถที่จะให้เรานั้น เป็นผลร้ายกับกายกับใจเราได้กับกายกับใจคนอื่นได้ อันนั้นช่วงเสี้ยววินาทีนี่แหละถ้าเราไม่มี ช่องว่างไม่มีความระลึกรู้มันก็จะเป็นผลร้ายขึ้นมา มันอยู่ที่ว่าอะไรที่มันประกอบกับจิตของเรา นะเราปล่อยให้ฝ่ายอกุศลมันครอบงำใจเราไหม แล้วก็ทำตามใจอยากไหม หรือว่าปล่อยให้ความงดงามให้ความดี นะมัน ดูแลจิตใจเรา มันอยู่เวลาแค่เสี้ยววินาทีนะ ถึงว่าเวลาที่ ผู้รู้ท่านสอนให้ประพฤติปฏิบัตินี่ท่านให้เรานั้นไม่กระทำตามใจอยากตัวเอง เวลาที่มันอยากอยู่อย่าเพิ่งทำให้มันท่านบะ มันเลิกอยากก็ค่อยทำอย่างนี้นะ ก็คือการที่ไม่ทำตามตัณหานั่นแหละ ไม่ทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเองไม่เชื่อใจตัวเองนะ ฉะนั้นเราก็ไปเฝ้าสังเกตตัวเองนะ ว่าเราทำอะไรตามใจตัวเองไหมนะ หรือว่าเราจะ ดูมันก่อน ดูความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ความดับไปของมันนะ ถ้าเราได้ศึกษาได้เรียนรู้ เฝ้ารู้เฝ้าดูมันอย่างมันก็จะค่อยๆมีอิทธิพลกับใจของเราน้อยลง นี่เราทำอะไรเราก็ทำไปด้วยปัญญาทีนี้นะไม่ทำด้วยตัณหา หรือว่าทำไปด้วยความมีฉันทะนี่แหละ มีฉันทะธรรม ในการที่จะทำคุณงามความดีอะไรต่างๆมันจะต่างกันนะ ต่างกันกับทำด้วยตัณหา ถ้าทำด้วยฉันทะธรรมในความสุขความเบิกบานใจอยู่กับเรา อย่างเราเป็นจิตอาสาอย่างเงี้ยถ้าเราทำด้วยความฉันทะธรรม ทำเพราะว่าเราอยากทำ ทำเพราะว่าเพื่อประโยชน์คนอื่นอย่างนี้ ก็จะเกิดความเบาสบายใจ แต่ถ้าทำด้วยตัณหา อยากให้คนอื่นยอมรับอยากให้คนอื่นเห็นความดีที่เราทำ อยากจะมีจุดยืน ในที่นั้นๆอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นการที่เราทำด้วยตัณหาทำด้วยความอยาก ซึ่งทำไปเนี่ยผลมันก็จะเป็นการเพิ่มพูน พอกพูนมานะทิฏฐิให้มากขึ้น เวลามีใครมา แย่งซีนมาทำร้ายนะมา ดับแสงนะ ก็รู้สึกว่าตัวตนนั้นถูกทำลายไป ตัว มานะทิฏฐิมันก็ วิ่ง ผุดขึ้นมาส่องใจตัวเอง นะมาครอบงำใจตัวเอง ก็กลายเป็นว่าเราก็ทำตามกิเลสอย่างเงี้ยนะ ไม่แตกต่างกันอะไรกับ นายชิงนะที่ไป แก้แค้น นะคนที่ทำร้ายครอบครัวเขานั้นนะ อันนี้ก็ไม่ได้ต่างกัน ฉะนั้นแล้วนี่เราไม่ได้ทำเพื่อความมีความเป็นอะไรนะ ทำเพื่อทำนี่แหละทำแค่ทำแค่ว่ามันเป็นฉันทะธรรมที่มันจะเกิดประโยชน์สุข ให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับสังคมนั่นเอง อันนี้ถึงเรียกว่าการ ทำตามธรรม นะเรียกว่าประพฤติปฏิบัติธรรมก็ได้นะ อันนั้นก็ให้เราได้ไปพินิจพิจารณาดูเนาะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์